เอาทีนี้มาแลเหตุไฟไหม้แขกคอนกันมั่งค่ะ เรื่องนี้ก็คือได้เกิดเหตุไฟไหม้นะคะที่บ้านพักกลางเมืองคอนอยู่แขแขกับศาลากลางจังหวัดสองร้อยเมตรเองค่ะ
อืม
โดยคาดว่ามีการเสียบนะเสียบชาร์จมือถือทิ้งเอาไว้แล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจร ทางด้านของท่านผู้ว่าก็ได้นำทีมลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือกับพบว่าเนี่ยค่ะเสียหายทางล่างนะพี่เศร้าแกรนนะ
อืม
โดยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าช่วงซ้ายข้องรักตะวานีนะเวลาประมาณ
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงค่ะได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักอาศัยซ่องชันก็คือด้านบนนะคะเป็นไม้ด้านหลังเป็นปูนอยู่ในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อที่บอกแล้วว่าห่างจากศาลากลางจังหวัดประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะบ้านหลังนี้เป็นของนายสุรวุฒิวิสานทรงอายุหกสิบสองปีค่ะเจ้าหน้าที่ก็สามารถจะควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะในเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีคือไหม้ไปประมาณยี่สิบนาทีนะ
อืมค่ะ
แล้วก็หลังจากเกิดเหตุได้ไม่กี่นาทีค่ะนายส้มชัยลีลาน้อยค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เดินทางมาแลที่เกิดเหตุกันเพราะว่าเมื่อที่บอกว่าห่างจากศาลากลางเพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะและก็ขณะเดียวกันนายกนบเกตชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชก็เข้ามาอำนวยการตรวจสอบดับเพลิงทันทีเลยหลังจากเกิดเหตุไม่กี่นาทีก็คือมาถึงพื้นที่เลยค่ะ
อืมค่ะจากการสอบถามนายนิพนธ์ปริงทองอายุแปดสิบสี่ปีและก็ผู้อาศัยอยู่ในบ้านก็เล่าให้ฟังว่าปกติบ้านหลังนี้อยู่กันเจ็ดคนค่ะแต่ว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในบ้านกันห้าคนโดยทั้งหมดนี่อยู่ชั้นล่างจุดเกิดเหตุนั้นอยู่บริเวณชั้นสองของตัวบ้านก็เป็นไม้นะก็เหตุเกิดก็คือได้ยินเสียงคล้ายมีอะไรระเบิดอยู่ข้างบนคนที่อยู่ข้างหลังก็คือตกใจนะรีบวิ่งขึ้นไปแลกก็เห็นสภาพโดยสภาพอากาศที่ร้อนทำให้ไฟนี่ลุกลามเร็วเมื่อขึ้นไปถึงไฟก็เริ่มไหม้แล้วพยายามเอาน้ำมาดับแต่ก็ไม่ทันจึงพากันหนีออกมาจากบ้านก่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์โดยสาเหตุเบื้องต้นก็คาดว่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนั่นแหละนะ
อืม อืม ค่ะ
สำหรับการให้ความช่วยเหลือทางจังหวัดนครศรีธรรมราชและเทศบาลนครศรีธรรมราชก็ให้ทางมูลนิธิและเทศบาลให้การช่วยเหลือในเรื่องของที่พักอาศัยชั่วคราวก่อนส่วนเรื่องความช่วยเหลืออื่นๆผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้เสียหายและได้รับสิทธิ์อย่างครบถ้วนค่ะ